Four.
วันนี้ก็จะพาเด็กหญิงธิดาไปดู Dinosaur นะคะ ก็ขับรถไปประมาณ สามสิบ นาทีค่ะธิดาจ๋าธิดา say hi หน่อยแล้วโอ้โหโอ้โห
The four.
ทีนี้ธิดาโตแล้วนะคะ เราก็
The four. The four.
หมุนใน car seat เข้ามาแบบว่าเป็น forward facing แล้วนะคะ ไม่ใช่อ่า rear facing แล้วนะคะธิดาสองขวบกว่าแล้ว แล้วก็น้ำหนักก็ สี่สิบพาวขึ้นแล้วนะคะ
Six.
นะคะธิดาจ๋าธิดาตื่นเต้นไหม Daddy จะพาไปดู Dinosaur ตื่นเต้นไหม ไม่สนใจเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่ามี Dinosaur อะไรให้ดูบ้างเป็นแบบ drive thru นะคะ drive thru dinosaur let's go ธิดาจ๋าเรามาถึงแล้วนะจ๊ะ ถึงแล้วลูกนั่นไง Dinosaur อยู่ตรงโน้นไงหนูเห็นไหมคะ
The four.
Drive-thru? Or Six Flags?
Drive thru.
Drive through? Yeah. Go on straight and they'll help you out right there.
Big boss. Thank you very much. You're good to go.
ตอนนี้มันคืออะไรเนี่ยธิดา T-Rex ไหม Bye Plesiosaurus เห็นไหมนั่นแหละลูกลูกลูกดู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  Daddy ไม่โหลด audio มาฟังอ่ะเห็นไหมเห็นมันแกว่งคอไหมด้วย
อืม
ขับเบาๆนะคะ ไม่เป็นไรเอาลูกมานั่งตรงนี้ได้ <laughs> ไม่สนใจแล้วจะไปช่วย Daddy ขับรถแทนแล้ว
อืม
Yeah flap ใช่ค่ะ wing flap เห็นมันบินไหมคะ โอ้ใช่แล้วมันบินนะลูก มันมีชื่อว่าอะไร ป้ายชื่อมันปลิวไปแล้วลูกเทียโซ
เทีย เทียโซ
<laughs> ธิดากลัวดาหนีตาย <laughs> ธิดากลัวมากไม่ว้าวเหรอลูก <laughs> สะบัดแขนแม่ ไม่เอาแล้วธิดากลัว ไป Daddy ธิดากลัว ลูก <laughs> ธิดาธิดากลัว Dinosaur ลูกไม่เห็นเหมือนอยู่บ้านเลยไหน ใครบอกจะมาดู Dinosaur
นั่งข้างหลังนี่ก็มา
Look at that. Look at that.
Is this well?
มันออกเสียงว่ายังไงคะ โอ้
P
Plesiosaur มันร้องด้วย ขอบอกว่าธิดากลัวมากธิดาไม่
Lizard,
ไม่สนใจเลย
lizard, look, lizard.
เห็นไหมคะ เห็นไหมโอ้
Ooh, look, lizard.
ใช่แล้ว D
Four. No.
Dilophosaurus
That's done.
มันไม่ปีกจ๋าใช่โอ้
Four. Dinosaur.
Dinosaur that's right ตัวโตไหมโรโอเค รถก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ คนมาดู มันอยู่ที่ลานจอดรถของไอไลนะ Daddy Six Flags Fiesta Texas นะคะ อยู่ใกล้ๆอะไร La Cantera Mall ในซานแอนโทนิโอธิดาดูตัวใหญ่นี่ลูกธิดาดู
It's big.
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
It's big. โอ้ตัวใหญ่มากเลยลูก
โอ้โห โอ้โห ดูสิลูก มันไม่น่ากลัวนะลูกจ๋า หนูกลัวเหรอลูก
T-Rex.
Daddy ถามว่าตัวนี้ T-Rex ไหม
Look, look T-Rex.
ธิดาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโน่นไง T-Rex อยู่ข้างหน้าโน่นธิดาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Dinosaur ไงคะธิดาต้องบอกพันธุ์ Daddy ได้ธิดาต่อจิ๊กซอว์ทุกวันเลย แล้วตัวนี้อะไรคะเนี่ย ว้าว
Six.
จ้าไม่ใช่ T-Rex ลูกตัวนี้
R O
Allosaurus
R O.
พูดสิคะ Allosaurus แม่ก็ออกเสียงไม่ได้เรื่องหรอกลูกเอ้ย อีกหน่อยหนูจะต้องมา correct mommy เอาเองล่ะ
ธิดาตื่นเต้นไหมลูก
เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยชิดาตื่นเต้นไหม เดี๋ยวเขาก็ดูกันไม่เห็นมีใครกลัวเลย ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย มาเมนชิซอรัสติดา
Mama Jesus. Mama Jesus.
เอ๊ะใช่มามี่ไหม ใช่มามี่ไหม
Mommy.
ใช่มามี่ไหม
Mama Jesus.
ว่าดูคอมันยาวมากเลยลูกคอมันยาวมากเลยอะ Say hi ว่ะ อยู่ใกล้ๆอะ hi ได้อยู่ แต่พอใกล้
Those Steg Stegosaurus. Stegosaurus.
บาย
Bye dinosaur.
โอเค
Stegosaurus.
ดูสิหางมันแกว่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกกันเลยโอ้โห ดูนี่มีตัวสีเขียวด้วย What color is this?
Green.
Green สีเขียว อันนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งผอมมาก
Um.
แคมอาราซอรัส
Two. One. Two. One, two, three, four, five,
มันมีแค่สามตัวนะลูกดูแม่ลูกเห็นไหมคะ
six,
โอ้หิวน้ำ <laughs> ไปหยิบน้ำมาดื่มเฉยแล้วเดี๋ยวแม่เปิดให้อ่ะ ดูตัวนี้มันยิ้มน่ารักมากเลยธิดา ดาดูสิลูก มันส่ายหน้าใส่ธิดาด้วยอ่ะ ชื่อว่าอะไรอ่ะลูก โอ้ say hi กัน โอ้โห มันหน้าตาน่ารักดีอ่ะ มันต้องเป็นสัตว์ที่กินพืชแน่เลยลูก เพราะฟันมันเล็ก <laughs> ฟันมันเห็นฟันมันไหม มีความเหมือนไอ้อะ
Four.
มังกร dragon อู้ตัวนั้นไม่ใช่
Six.
T-Rex ค่ะ ตัวนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะ
Six.
Daddy
Giganotosaurus.
ออกเสียงที่ชนะเลิศตัวโด
Giganotosaurus. Giganotosaurus.
Giganotosaurus
เฮียต้องจำให้ได้ ทุก
อย่าท่องได้เลย
Expert Dinosaurus.
เดี๋ยวอีกหน่อย Daddy จะพาไป Jurassic Park นะลูก is raw วูเออโฮซอรัส <laughs> อันนี้ก็กินสัตว์แล้วเนี่ยลูกดูปากเนี่ย
อัวโฮ
โอ
อัวโฮซอรัส
้ ลายมันน่ารักดีเนาะ
ลูกอะโฮซอรัส
โอเค
แบกที่เท็กซัส ซานแอนโทนิโอ เท็กซัส
ตัวนี้ชื่อว่าอะไร Daddy
Two.
อีก วานโอดอน
Yes, yes.
เหมือนแบบว่าอีกัวโนดอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Dinosaur.
ดูธิดาดูสิเลือกตัวนี้ก็
Bye.
อี
คงจะกินผักเหมือนกัน
กวน อีกวนอุดอน
เบลเยียม ยู เอส เอ น่ากลัวกว่า Dinosaur กับอี Daddy นี่แหละลูกฮะมันร้องเลยลูก ดูดูตัวข้างหน้าน่ะลูกดูตัวข้างหน้าน่ะโอ้โหตัวอะไรอ่ะติดามันเหมือนเต่าไหมคะลูกจ๋าว้าวดูตัวข้างหน้านี่ดูสิมันชื่ออะไรอ่ะลูก
Turtle.
It look like turtle.
It's a turtle.
Ankylosaurus.
It's a turtle, look.
โอ้
Look, it's a turtle.
Six.
Snake มันเป็น Dinosaur อะเหรอมันเหมือนเต่าไหมว่าโอ้โหดูมันมีหนามด้วยติดา
Look in his eye, his eyes.
ดูมันร้องสิเลยมี daddy ลูก daddy นำอยู่ข้างหน้าแล้วก็มี mommy แล้วก็มี baby หางมันเหมือนหางมันเหมือนแมงป่องอะ scorpion อะ daddy ห้าสิบเหรียญก็เขาคิดตัวละ <laughs> ค่าชมตัวละเหรียญ ถ้าแบบแปดมานั่งแบบดูแปดคนนี่ถือว่าคุ้มอะนะเอาเด็กมาดูอันนี้ตัวอะไรอะเลอคาโนทอรัสดูฟันอย่างนี้น่าจะกินเนื้อ เห็นไหมคะลูกมันมีหนามด้วยค่ะลูก มันมีหนามด้วยโอ้
Look, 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 look.
ว้าว น่าจะตัวนั้นแหละที่ติดป้ายเมื่อกี้
Dinosaur.
No no ไม่ใช่ rhino ลูก it look like rhino <laughs> ที่ดาบอก rhino
One.
Yeah.
มัน
Rhino.
And that's mama rhino and baby rhinos.
is not rhino It look like rhino
Baby Rhino.
baby rhino โอ้โห จินตนาการเขาอะเนาะ ชี้ไปเทั่วแล้ว
Four.
อืม enjoy
Dinosaur.
เริ่ม enjoy
Dinosaur.
คนคนละมูดกับตอนที่แบบว่าเปิด <laughs> เปิดงานมาเลย
Nine.
เริ่มแบบ อุ้ยนี่ตัวอะไร อันนี้เหมือนไก่เลยอะติดา อะไรอ่ะ
Chicken. Chick, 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 chick.
It look like chicken
Chick, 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 chick.
Oviraptor
Chick, chick, chick.
เนี่ยฟังเสียงมันสิ ธิดาจ๋า Look at that cat Yeah, is wearing helmet.
Cat.
Pig Esel Allosaurus.
ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะตัวเนี้ย ดูสิ <laughs> ธิดาบอกว่ามันใส่หมวก <laughs> She's wearing a hat.
Hat. That's mama and baby.
You see?
You see, baby?
Mommy and two babies.
Two babies.
That's right, two babies.
Ichthyosaurus.
Yeah.
My baby gone.
<laughs> ธิดาก็จินตนาการหรือแม่จินตนาการก็ไม่รู้ ตัวเนี้ยเหมือนโกดว่ะ แบบว่าเขามันเหมือนแบบว่าแพะอะ <laughs> ดูมันเหมือนซนซน
No.
Parasaurolophus
One, K,
ฮะ
K,
อ่าดิจะดูเขามันสิเลย ดูแบบมันกินผักแบบมันไม่มีฟันเลยอ่ะตัวเนี้ยธิดา ซนซนอืม
Lots of dinosaur.
อืมตัวนี้น่าจะเป็น
ทำไม
T-Rex ใช่ไหมคะ
Six.
ย่าธิดาบอก T-Rex ตัวใหญ่ๆเลย
Tyrant, uh, Tyrant, Tyrant, Tyrant.
Tyrannosaurus Rex นั่นน่ะ
Rex. Oh yeah,
Yes Rex
Rex, T-Rex.
อันนั้น baby ลูกโอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ยดูฟันเขาสิลูกโอ้ตัวนี้น่ะเหรอ
อ๋อ
Spinosaurus ดูมันโร่สิคะ โอ้โหโอ้ชื่อว่าอะไรนะ
Uh-huh.
Styrax.
Styrax.
Abak.
Styracosaurus
Ah.
อ่ามันเคี้ยวอะไรอยู่อะเลิก
Styracosaurus. อุ้ย อุ้ย
ตัว นี้แบบ
What's that?
ตัวนี้ดูมันแบบเรียวๆหน่อย
What's that?
มันเหมือนแบบกำลังหาหญ้ากินเลยเลย
What's that? อุ้ย
ดู
อุ้ย
ดูมันมีแบบดูเขามันสิเด้อ
อุ้ย หืม
แต่ดูจากปากแล้วเขาก็คงจะเป็นพวกกินผักนะลูก
หืม อุ้ย
นี่ไงลูกไทรเซราทอปทุกคนต้องรู้จักนะคะแค่รู้จักไหมที่เรารู้จักตัวนี้ไหมนั่นไงลูกที่ดาดูไทรเซราทอปส์ก่อนค่ะ
Look.
โอ้ยโอ้ยได้เรามาดูไดโนเสาร์ไม่ใช่มาหัดขับรถนั่นไปแล้วไปช่วยอีเดนขับรถแล้วได้เฉพาะใน parking lot นี่นะลูก Velociraptor ต้องออกขนาดนั้นเลยเหรอที่ดาเห็นไหมตัวเนี้ยดูมันอ้าปากใส่ธิดานะว้าได้ยินเสียงมันไหมรากัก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 รากัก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 ได้ยินไหมได้ยินเสียงมันไหม
Just on that
Bye girl ก่อน bye
I go.
Bye girl you are girl too <laughs> Bye สิคะ
No.
Bye.
Bye อะไรคะ Tyrannosaurus Rex ว้าว เล่นเมอร์สจบนะคะ ทริปเราตบท้ายด้วย T-Rex อีกตัวนึงเป็นยังไงคะธิดา Daddy สนุกไหม bye กับลูกนี่จบแล้วนะคะลูกแล้วนะ
Bye.
Bye
Bye.
Bye ธิดาต้องกลับไปนั่งเที่ยวนะคะนะ Daddy พามาดูไดโนเสาร์วันนี้สนุกไหมคะ
The four.
ยังดูยังเมามัน
อืม
Dinosaur.
Dinosaur เห็นไหม
ไม่เห็น
ธิดาชี้ให้ Daddy ดูว่าเห็นไหม Daddy บอกว่าไม่เห็น จบแล้วค่ะลูก
The
จบแล้วค่ะ
the second.
Dinosaur gone เสร็จแล้วใช่ค่ะเนี่ย
The second. The second.
อาหาร Daddy exit อยู่ทางขวามือ อยู่ข้างๆนี่ก็เป็น Six Flags Fiesta หรือไปที่เดิมนะคะ bye กับกับคลิปสวยๆคลิปนี้ bye See you guys next time. Bye Daddy.